พระเจ้าทรงต้องการจะทวีคูณกำลังของคุณ พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และผู้ที่ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย อิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด และผู้ไม่มีพลังนั้น พระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมาก คำว่าทรงให้หรือเพิ่มเติมในภาษาฮิบรูหมายถึง มาก มากมาย ยิ่งใหญ่ หรือทวีคูณ เหมือนที่คุณรู้ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการทวีคูณ พระองค์ทรงใช้คนเล็กน้อยและอ่อนแอ และทรงทำให้พวกเขาเป็นคนที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ พระองค์ทรงทำให้ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว สามารถเลี้ยงคนเป็นจำนวนมากได้ ในความเป็นจริงแล้ว พระเยซูทรงเปลี่ยนสิ่งที่ถูกริดรอนของเราให้เป็นการทวีคูณ อะไรคือสิ่งที่ถูกริดรอนออกไปจากคุณหรอคะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตและกำลังของคุณดูเล็กน้อยเกินไป วันนี้พระองค์สามารถเพิ่มเติมและทวีคูณกำลังให้กับคุณได้ มอบความล้มเหลวและความอ่อนแอทั้งสิ้นของคุณ รวมทั้งสิ่งเล็กน้อยที่คุณมีให้พระองค์ และให้พระองค์ทรงอธิษฐานเพื่อคุณ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอยู่ในคุณและอยู่กับคุณแล้ว พระองค์ผู้ไม่ทรงห่วงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้น พระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก พระเยซูคริสต์หรือ ผู้สิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์สถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วย โรมบทที่ แปด ข้อ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นี่คือข่าวดี พระคริสต์ทรงอธิษฐานเพื่อคุณ พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงการสถิตอยู่ของพระองค์หรือไม่ก็ตาม พระองค์ทรงอยู่ตรงนั้นเสมอ ฉันอยากชวนคุณมาอธิษฐานด้วยกันตอนนี้เลย พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับการอธิษฐานเพื่อลูก เป็นพรต่อลูกมากที่ได้รู้ว่า พระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อลูกอยู่ ขอบพระคุณที่ทรงอยู่เคียงข้างลูก วันนี้ ลูกขอวางความอ่อนแอและความเหนื่อยล้าทั้งสิ้นของลูกไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์เท่านั้น ที่ยกลูกขึ้น และให้กำลังใหม่กับลูกได้ ลูกเชื่อแบบนั้น พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์จะทรงทวีคูณกำลังของลูก ขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของลูก เอเมน คุณคือการอัศจรรย์